รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ แล้วก็ระบบนาฬิกาดิจิตอลนะครับ เป็นแบบหูหิ้วนะ เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล ซี เอ็ม หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที วี นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ มีสายไฟตรงรุ่นแถมให้นะครับ หัวเหลี่ยมหัวกลมนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะฮะ มีฐาน backup นาฬิกาแถมให้นะครับสำหรับใช้งานนาฬิกาดิจิตอลนะครับ แจ้งตำหนิคือไม่มีฝาปิดหลังฐานนะครับ ซึ่งไม่มีผลในการใช้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ฐานไม่มีหลุดนะนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้น test ระบบเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นหูฟังเสียงปกตินะครับ การใช้งานให้เลื่อนมาด้านซ้ายนะครับ เพราะว่าด้านขวาน่าจะเป็นระบบนาฬิกาอย่างเดียว ถ้าใช้ระบบนาฬิกาหรือว่าปิดเครื่องแบบใช้นาฬิกาเลื่อนมาด้านขวา ถ้าเปิดเครื่องวิทยุให้เลื่อนมาด้านซ้ายนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะฮะ จะมี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วก็ระบบเทปนะครับ เทปจะอยู่ล่างสุด ที่สองจะเป็น เอ เอ็ม ที่สามจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะฮะ เอ เอ็ม จะรับได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์นะครับ
ประเภทหลัก ได้แก่
สำหรับ เอ เอ็ม ถึง ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะ นับจาก เก้าสิบสอง หนึ่งสองสอง Channel ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ดีทำชั่วมี
อันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ด เมกะหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ
แค่มีเธอแค่ฉันมีเธอ
ทำตลาดได้อย่างไร แมวเนี่ยปลาทูเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลย
ห้า กระทรวงศึกษาธิการ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่าเดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ไทยคว้ารางวัล Best แอล
อัดจากวิทยุลงเทป อัดจากช่องไมค์ลงเทปได้นะครับ
จี บี ที คิว Destination ตอกย้ำหมุดหมายระดับโลกของทุกวิถีชีวิต
เสาวิทยุมีไม่มีหักนะตรงรุ่นนะครับ
นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ประเทศไทยสร้าง
ทดสอบฟังดูเทปนี่เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับขอขวา ก็ซ้ายขวาเต็มระบบนะ
ทุกวิถีชีวิต
ตัวนี้เป็นสายพานใหม่เรียบร้อยนะฮะ
นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าประเทศ
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวลองฟังระบบเทปดูนะครับ ใช้งานเต็มระบบนะฮะตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดหลังฐานแค่นั้นเอง
私は楽しいあの日から初
มีช่องเสียบไมค์ด้านข้างด้วยนะครับ
めての口づけにバラ色の愛の花が咲く、愛の花が咲く。
ส่วนระบบนาฬิกานี่ลองไปศึกษาดูนะจะมีการตั้งปลุกนะฮะ แล้วก็ตั้งระบบนาฬิกาต่างๆ กดได้หมดนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยนะครับ การตั้งนาฬิกาเป็นระบบนาฬิกาดิจิตอลนะครับ ไปลองศึกษาดูนะฮะ ลองเพลงฟังเพลงไทยนิดนึงนะครับ
ยังจำได้ไหม ถึงคนที่เคยเอาใจ ถึงคนที่เคยอ่อนไหว
ประมาณนี้นะครับ ก็จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ